สวัสดีครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้องมาดู ซันวัดครับ SWE 210E ครับ ปั๊ม คาวาซากินะครับ K3V ครับปั๊ม นะครับ เครื่องยนต์ก็ Isuzu นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะครับ จมน้ำครับ ก็ใช้รถขุดไป ช่วย3คันครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีหลายๆช่องครับที่ไปถ่าย ไม่ว่าจะเป็น ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ JM เสียท็อปนะครับ แล้วก็ เสียดินครับ ทรัพย์สินเมียว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ดัมซิ่งดินด่วนก็ไปนะครับวันนั้น หลายๆช่องก็ เห็นอยู่ครับวันนั้นก็ฝนตกครับ เครื่องก็จมน้ำครับ ก็เลยตอนนี้ก็ อันนี้เป็นเครื่องใหม่แล้วครับ <laughs> โอ้เท่าแก่ยืนคุมงานพุ่นแล้ว <laughs> จะมืนตกเด้อ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ ปกติแล้วนะครับปกติแล้วนะครับ รถขุดสัญชาติจีนนะครับ เอา อาจจะมืดๆครับพายุเข้าครับช่วงนี้นะครับ เสียเขาให้90ครับ วิ่งทอยปักบ่อครับ10ล้อนะครับ เอา2คันว่าอย่างนั้น โอเคครับ ก็บล็อกนี้ครับบล็อกนี้ นะครับนี่ บล็อกนี้ บล็อกกลางนู้นเสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นบล็อกนี้ครับทอยบล็อกนี้ขึ้นมา ไว้ด้านข้างนี้เลยนะครับด้านข้างถนนนี้ครับ ฝั่งนู้นไม่เกี่ยวนะครับฝั่งถนนนู้นไม่เกี่ยวฝั่งนี้นะ นี่ครับ เอามาไว้ตรงนี้นะ ก็ ถ้าใครจะมาก็คงจะเป็น ให้พายุออกไปก่อนนะครับให้แห้งๆสักหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เที่ยวแน่ครับถ้า จะมา ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ สภาพแบบ อันนี้ถึงดิน แข็งแล้วนะครับนี่ ก็ไปขุดหาครับขุดหาที่แข็งครับ เพื่อที่ให้ รถดำวิ่งครับ ใครมาได้ ติดต่อ มาเลยนะครับ90นะ เอา ก็ เสียเขาก็จะอยากจะลดต้นทุนนะครับ ให้ ต่ำที่สุดครับ เที่ยวละ90ถ้าผมตีเนี่ย ได้วันละ30เที่ยว40เที่ยวก็น่าจะโอเคอยู่ครับ สำหรับ รถดำ2คันครับ น้ำมันวันละพันมั้งน่าจะพอได้อยู่ครับ น้ำมันก็แพงครับทุกวันนี้ ไม่รู้ว่า เงินพัน จะได้กี่ลิตรเหมือนกันนะครับ เอา รถขุดก็ใช้งานวันนึงก็100 กว่าลิตรแล้วครับ